ตัวตายตัวแทน ความเชื่อที่ซ่อนอยู่หลังความหลอน ตัวตายตัวแทน เป็นหนึ่งในความเชื่อที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน แม้ในปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุหรือคนที่เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน หรือที่เรียกติดปากกันว่า ตายโหง ในสถานที่บางแห่งที่มีคนเคยเสียชีวิตบ่อย คนทั่วไปมักเชื่อว่าเกิดขึ้นจากวิญญาณเฮี้ยน ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนั้นได้ออกมาเข็นฆ่าล่า สังหาร เพื่อให้มีคนใหม่มาตายกลายเป็นวิญญาณตัวตายตัวแทน สิงยึดติดกับสถานที่แทนเพื่อที่ตนเองจะได้หลุดพ้น หรือได้ไปผุดไปเกิดนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วคนที่ประสบอุบัติเหตุตามบรรดาโค้งร้อยศพ หรือคนที่พยายามโดดตึกฆ่าตัวตายแล้วรอดมาได้ มักจะให้คำบอกเล่าที่คล้ายกันว่า ก่อนเกิดเหตุมักเห็นเงาดำประหลาดเดินตัดหน้ารถอย่างกระทันหัน หรือมีเสียงคนกระซิบบอกให้รู้สึกคล้อยตามจนอยากตายขึ้นมาเสียเฉยๆ ไม่ได้เป็นการปรากฏตัวขึ้นมาเป็นรูปร่างให้เห็นเหมือนกับผีประเภทอื่น ซึ่งสิ่งลี้ลับที่พวกเขาได้เห็น ได้ยินเหล่านี้เชื่อกันว่าคือวิญญาณที่กำลังตามหาตัวตายตัวแทนนั่นเอง กลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับ มีความเชื่อเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนแยกออกเป็นสองด้านต่อไปนี้ กลุ่มที่เชื่อว่าเมื่อหาตัวตายตัวแทนได้ ผีร้ายจะหลุดพ้น กลุ่มนี้เชื่อว่าหากวิญญาณที่ตายโหงในสถานที่ดังกล่าว เมื่อหาวิญญาณคนอื่นมาเป็นตัวตายตัวแทนได้แล้วทั้งจากอุบัติเหตุ บังเอิญ หรือลงมือทำร้ายเหยื่อจนตายในสถานที่เดียวกันด้วยตัวเอง วิญญาณเหล่านั้นก็จะสามารถหลุดพ้น หรือได้ไปเกิดใหม่ ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก เช่น โค้งร้อยศพ หรือตึกร้างที่นิยมใช้เป็นสถานที่ฆ่าตัวตายบ่อยครั้งเป็นต้น ผีที่ตามหาตัวตายตัวแทน ส่วนใหญ่มักเป็นมนุษย์ที่เชื่อในเรื่องดังกล่าว เมื่อยามเป็นผีจึงยังฝังใจพยายามตามหาตัวตายตัวแทน แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมาก็ยังไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัดว่าจะได้ไปผุดไปเกิดจริงหรือเปล่า กลุ่มคนที่เชื่อว่าตัวตายตัวแทนไม่มีอยู่จริง ยิ่งมีคนตายมากเท่าไหร่จำนวนวิญญาณก็มากขึ้นเท่านั้น กลุ่มที่สองเชื่อว่าตัวตายตัวแทนไม่มีอยู่จริง แต่วิญญาณร้ายที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังอาฆาตพยาบาทที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนั้นมีอยู่จริง และพร้อมที่จะเล่นงานคนเป็นทุกคนที่ย่างกรายเข้าไปโดยไม่เลือกหน้า เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกมันทำสำเร็จ จำนวนของวิญญาณที่สิงอยู่ในสถานที่แห่งนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มระดับความหลอนสุดโหดให้มากขึ้น และจะไม่มีตัวใดได้ไปผุดไปเกิดตลอดกาล ตัวตายตัวแทนตามความเชื่อและหลักคำสอนของพุทธศาสนา ตามหลักพุทธศาสนาแล้ว วิญญาณไม่สามารถหาคนอื่นมาเป็นตัวตายตัวแทนได้ เพราะในการเลื่อนภพภูมิของวิญญาณต้องขึ้นอยู่กับระดับของบาปและบุญที่แตกต่างกันของแต่ละคน นอกจากนี้การฆ่าสัตว์หรือฆ่าคน เป็นการผิดศีล เป็นการเพิ่มแต้มบาปให้กับตัวเองมากกว่าเดิม จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้การพรากชีวิตของคนอื่นในฐานะของตัวตายตัวแทนจะทำให้ตัวเองเกิดการหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น เพราะยิ่งแต้มบาปมากเท่าไหร่ ก็ต้องยิ่งวนเวียนชดใช้กรรมอยู่นานเท่านั้น จนกว่าจะถึงเวลาของตัวเองจึงจะได้ทำการเลื่อนภพภูมิไปเรื่อยจนกว่าที่จะถึงเวลาได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ตัวตายตัวแทนตามความเชื่อของผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ลึกลับ ตัวตายตัวแทนเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่กรรมที่นำพาให้ผู้ที่เสียชีวิตเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าว เพราะในอดีตชาติของผู้เสียชีวิตได้ก่อกรรมหนักเอาไว้ ทำให้เจ้ากรรมนายเวรมีความแค้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งติดตามมาพรากชีวิตของคนนั้นให้ตายโหงก่อนเวลาอันสมควร ทั้งในรูปแบบของอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตาย เพื่อชดใช้กรรมที่ติดค้างเจ้ากรรมนายเวรเอาไว้ ทำให้ต้องวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนั้นไม่อาจไปผุดไปเกิดได้ จนกว่าจะถึงเวลาที่สิ้นอายุขัยไปตามธรรมชาติตามรอบกรรมของตัวเอง ตัวตายตัวแทนตามความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ ในเชิงวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าตัวตายตัวแทนมักเกิดขึ้นจากสาเหตุดังต่อไปนี้ ความประมาท ความประมาทเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางโค้ง ทางเปลี่ยว และบริเวณที่ถนนไม่ได้มาตรฐาน บวกกับความไม่ชำนาญทางของผู้ขับ หรือการเมาสุราสิ่งมึนเมา ล้วนแล้วแต่มีส่วนทำให้เกิดอุบัติเหตุจนถึงแก่ชีวิตในบริเวณนั้นหลายครั้ง และจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปอีกถ้าหากไม่ได้รับการแก้ไขจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ดูแลอย่างเหมาะสม ความรู้สึกที่หลงเหลืออยู่ อารมณ์และความอาลัยอาวรณ์ของมนุษย์อย่างแรงกล้าสามารถคงเหลือเอาไว้กับวัตถุหรือสถานที่ได้ โดยเฉพาะกับมนุษย์ที่กำลังรู้ว่าตัวเองกำลังจะเสียชีวิต จนนำไปสู่การเกิดความรู้สึกที่หลงเหลืออยู่เอาไว้อย่างแรงกล้า เมื่อมีคนที่เข้าไปในสถานที่แห่งนั้น อาจสัมผัสหรือถูกความรู้สึกครอบงำจนทำให้เห็น รู้สึกบางอย่างที่ผิดปกติ จนนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุ การฆ่าตัวตาย แล้วหลงเหลือความรู้สึกอันแรงกล้ามากขึ้นทิ้งเอาไว้เพิ่มอีก จนทำให้คนที่เข้ามาอีกสัมผัสถึงได้ง่ายดายขึ้นกว่าเดิม โดยคนทั่วไปเชื่อว่าเป็นฝีมือของวิญญาณที่เฝ้าตามหาตัวตายตัวแทนได้เช่นกัน อาการของโรคซึมเศร้า หลายครั้งของคนที่มีอาการของโรคซึมเศร้าทำให้คนที่ไม่เคยคิดอยากที่จะฆ่าตัวตายอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาโดดตึก หรือขับรถอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน ซึ่งสิ่งที่ไปกระตุ้นอาการของโรคเข้า อาจมีความสัมพันธ์กับความรู้สึกที่หลงเหลืออยู่ ที่เป็นเหมือนไกปืนที่เร่งให้เกิดความตายขึ้นในสถานที่แห่งนั้น จนดูเหมือนกับเป็นการตามหาตัวตายตัวแทนนั่นเอง การบรรเทาความอาฆาตของวิญญาณที่มองหาตัวตายตัวแทน การกำจัดวิญญาณเฮี้ยนที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตที่มองหาตัวตายตัวแทนเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยาก ดังนั้นการประนีประนอมกับวิญญาณด้วยการปลอบโยนให้สงบลง ไม่เที่ยวตามหาตัวตายตัวแทนมากนัก สามารถทำได้ด้วยการสร้างบุญใหญ่ให้กับวิญญาณ เพื่อเป็นการลดทอนบาปแห่งการยึดติดให้น้อยลง โดยวิธีดังต่อไปนี้ สร้างวัด ศาลา โบสถ์ วิหาร โดยให้วิญญาณมีส่วนร่วมในผลบุญนี้ การบวชส่งบุญให้กับวิญญาณ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เช่น การใส่บาตร ถวายเพลพระสงฆ์ โดยให้วิญญาณมีส่วนร่วม อย่างไรก็ตาม การสร้างบุญใหญ่ให้กับวิญญาณที่มองหาตัวตายตัวแทนด้วยวิธีเหล่านี้ เป็นเพียงการบรรเทาทุกข์ให้เกิดการหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น เพราะเคราะห์กรรมเป็นสิ่งที่เจ้าตัวต้องยอมรับการสนองที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะสามารถแบกรับได้ด้วยตัวเอง ความเชื่อเรื่องตัวตายตัวแทนยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ดำมืด และรอการพิสูจน์มาอย่างยาวนานเรื่องหนึ่งของประเทศไทย แต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถไขความดำมืดนี้ให้กระจ่างได้แต่อย่างไรเสีย บรรดาสถานที่ที่มีผู้เสียชีวิตอยู่เป็นจำนวนมากจนกลายเป็นแหล่งเก็บพลังด้านลบเอาไว้เป็นจำนวนมาก ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยว เพื่อสวัสดิภาพของตัวคุณเองอย่างแน่นอน
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ